สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่เป็นการเดินจาริกธุดงค์ของลูกสามเณรภาคฤดูร้อน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการนำของพระครูปลัดวิชเนาปัญญาวชิโร จากวัดอินทร์กรุงเทพนะครับ และพระครูวิสิตสุตาลังการ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะตำบลโคกโกเขตสอง เจ้าอาวาสวัดหนองรังกา หัวหน้าโครงการได้นำลูกสามเณรจาริกธุดงค์ลัดเลาะตามทุ่งนานะครับ ก็เป็นภาพที่น่าอนุโมทนาบุญกับลูกสามเณรที่ช่วงหนึ่งของการปิดเทอม แล้วก็ได้มาบวชอยู่ในบวรพระพุทธศาสนา ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านนะครับ ไปชมบรรยากาศการเดินจาริกธุดงค์ของลูกสามเณรตัวเล็กๆนะครับ ฝึกความอดทน ฝึกการเดินทางไกล ฝึกการเดินสู้แดดนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ ก็พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ